เอาละ รอบนี้ นาตาชา โรมานอฟกับชุดใหม่ของเขาโอ้โหเขาอะไรของเธอ สวยใส ไร้พิษภัยซะที่ไหนล่ะไป
The goal is to knock out AIM's power junction in the area, giving the scientists the blackout they need to go AWOL.
โอ้โหโคตร เท่ฮะจังหวะ นี้ฮะ ลุยเลย ไปเลย นี
And these scientists have something to do with A-Day?
่ แบบว่าคล่องแคล่ว ว่องไวปราด เปรียวเอาว่ะ
They worked in Tarleton's lab, the one that discovered Terrigen and
จ้า โอ้โหนึกว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์
I imagine that guilt is what made them want to defect.
นี่นาตา ชาเอง ไงล่ะ ถึงในหนังเขาเธอจะไม่อยู่แล้วแต่ว่าในเกมเธอยังอยู่ว่ะเอาว่ะ โอ้โห
Okay, there's the junction facility.
จะเอตัวเอง
To get inside, you'll need a bit of help from Jarvis.
มานี่นี่หวด ยับยับ
Miss Romanoff, this facility is locked down with local security protocols.
ทุบ ไปไกลเฮ้ยเดี๋ยวล่วงเลยเหรอ
To disable the doors,
อะไร โอ้ โห
I will need to use your transponder within proximity of a network node.
อย่าอย่า อย่า เด้ อไอ ตัวนี้หุ่นยนต์ไอตัวเหลือง
Get close, let you do your thing. Got it.
ตัวกระจอก
It's important that you stay close to the node and keep AIM forces away.
ไม่ ขนามือหรอก กระเด็น
They will attempt to block me.
อันแน่ ยิงอะไรยิงอะไรเฮ้ยเดี๋ยวหลบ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 โอ้โห เหลือจะชื่ออ่านแน่หลบ หัวเลยดิเอาไงอะ <laughs> งงเมื่อกี้งงเหมือนกันน็อกเร็วจังวะ เอาละ
You gotta be kidding me.
เราต้องยึดฐานตรงนี้ แล้วก็ต้องคอยคุ้มกันไว้จัดไปอันแน่ เฮ้ยมาหากูบ้าง <laughs> อยากสู้ โอ้โห แล้วประเด็นคือ เพื่อนเรานี่คือถ้าเราไม่คุมตรงนี้นี่คือมันไม่มาคุมนะ โอ้โหเฮ้ยอันแน่ตัวนี้อย่าใกล้มากเดี๋ยวมันจะระเบิด เหลือจะเชื่อ โอเค สู้เขานะคะทุกคนแน่จะโอ้โห
I never know if you're going in quiet or loud.
ป้าบหายตัว
Sometimes neither do I.
หายตัวงงสิงงสิหายตัวมองไม่เห็นแล้วสิ ไงล่ะไหนอะเขาสู้กันดูเดือดเลือดพล่านสู้กันแบบตายไวจะจัดกูไม่ทำอะไรเลยตอนนี้ ปั๊บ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 ยิงเอาดิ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 อันแน่อุ้ยหลบหลบ อุ้ยระเบิดอีกแล้ว ระเบิดเก่งจังเว้ย ที่บ้านขายบอมเหรอที่บ้านขายระเบิดอาจารย์หลบก่อนอุ้ย เดี๋ยวจะเชื่อเฮ้ยเดี๋ยวเวล9แล้ว โอ้ up skill แบบ โอ้โห spinning kick วิ่งแบบวิ่งโดดเตะเอาว่า
I've almost unlocked the doors to the facility.
วิ่งแบบ โดดเตะกับหลังเดี๋ยวก่อนขอลองดูซิ
Please remain within proximity of the node.
โอ้โหไม่โดนเดี๋ยวก่อน มานี่ดิ นี่ดิมานี่ดิขอสักตัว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 โอ้โหเราก็ไม่กล้าไปไหนด้วย
No problem.
ขอสักตัวดิ ล็อกมึงอย่า พี่อย่าโทนี่โทนี่อย่าแย่งหนูโดดถีบเลยไงล่ะ แล้วก็หวดป้าเขาให้ กลับก่อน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  กลับคุมตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแย่เดี๋ยวแย่เดี๋ยวแย่โอ้โหตัวใหญ่มา มันระเบิดอีกแล้วโอ้โหเดี๋ยวเชื่อ เดี๋ยวก่อน ลองหน ปั๊ม แล้วก็ยิง missile ยิงไปโอ้โห missile ไฟฟ้าไฟฟ้า จัดจังหวะนี้ฮะหลบก่อนอย่าฮึ่งโอ้โห ได้เวลาใช้ไม้ตายสุดยอด
I'm done going easy on you.
อันติ กระบอกกระบอกมาหมดจังหวะนี้หมดดิหมดดิหมดดิหวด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 รัวรัวรัวเอาดิ มามาไม่ต้องเกิดอุ้ยโดนรัวเราก็โดนรัวเหมือนกันเดี๋ยวก่อนจังหวะนี้ต้องคือแปลเลือดกลับแปลเลือดแล้วก็กลับไปหวดใหม่หวดใหม่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องกันโอ้โหเดี๋ยวมันคุมแคมป์มันคุมแคมป์เราไงล่ะลิ้นพันหมดแล้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เกิดจังหวะนี้นี่ต่อยท้องตบทุบหัวทิ่มไงล่ะกลับมาคุมใหม่ไม่ได้ไม่ได้เราต้องคุมกันสุดชีวิตเฮ้ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยเฮ้ยเอ้ยขอโอ้โหพี่ยักษ์ finisher ทุบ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 โอ้โหเป็นการ combo คอมจอยกับไอรอนแมนว่ะเอาว่ะโอ้โห เฮ้ยเท่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมึงด้วยตัวนี้ตัวหนึ่งเอาไงเอาไงเดี๋ยวก่อนของยิงก่อนของยิงก่อนโอ้ยโอ้โหหลบเดี๋ยวก่อนวิหุ่นยนต์เสือกเสือก ไม่เข้าเรื่องน่าเราว่ะเดี๋ยวก่อนโอ้โห ตัวใหญ่ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยขอก่อนขอก่อน ขอใช้เองขอใช้ท่านี่ผมมองไม่เห็นแล้วตอนนี้ตัวเองอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อโดดมานี่แล้วแล้วก็นี่แอนแมนเลเซอร์ว่ะซับไปอีกหนึ่งทีสวยงามตามท้องเรื่อง Secure the area โอเคช่วยเหลือพื้นที่ฮะจัดการไอ้พวกที่เหลือกลายเป็นลูกกระจอกให้หมด ได้เลยเออสวยงามดีมากกัปตัน Captain สุดยอดมากค่ะ
All right,
เอาละ
I'm headed inside to destroy the power junction.
ตัวเปิดแล้ว ได้เวลาไปแล้วสินะ ได้ดิลุย มาแล้ว มาแล้วค่ะไม่มีของเลยเหรอ เหลือจะเชื่อจังหวะนี้ต้องไปฮะยาวๆแนทมาแล้วแนทพร้อมตืบทุกคนค่ะเอาอ่ะ ปังเฮ้ยเอาชิบหายแล้วออกอายไม่เข้ามาดูก่อนโอ้โห
We'll take down that power junction and should get AIM's attention.
จัดการทุก อย่างที่มีให้ หมด พวก power and junction จัดการเครื่องควบคุมทั้งหมด เอาละนี่ไง ได้เลย
Hill, as soon as I do this, the whole base is gonna fall on my head.
จัดให้ สั่งเองแล้วกูก็ไปเอง ด้วยไงล่ะ
I'll track the jet. You focus on staying alive.
ดีจ้า หวดเตะไปหนึ่งทีเอาดิเอาดิล้มล้มถึงกับล้มไงล่ะตายแล้วคอมโบท่ากูยังไม่จบเลย หวดยับยับเฮ้ย อย่ายุ่งอย่า ยุ่งอย่าจุนเข้าใจไหม อันแน่เอ้ยอันแน่หลบอะหลบเหรอหลบอะกูเนี่ยหลบเหรอ หวดหวดด้วยกระบอกแล้วก็ซ้ำต่อลงฟิวเจอร์เฮ้ยมาเร็วจัง ไปไก่ไก่ เลย โอ้โหสุดยอด ฮุบฮุบยับสายทำลายแล้วเราอะสายทำลายอยู่แล้วเพื่อนๆสู้เขากูจะทำลายก่อนเฮ้ยไอเหลืองมาไง
Okay, Dr. Forsythe, stand by.
อ่ะ standby แล้วเฮ้ย ใครวะ โอ้เดี๋ยวนี่ไงหุ่นยนต์ กลางอากาศเองอุ้ยเดี๋ยวก่อน อย่ายุ่งเด้อไหนวะน่ะข้างบนเหรออ๋อนี่ปืนข้างบน เฮ้ยโอเคสวยอยู่โอ้ยโอ้โหหน้าหงายเลยกูถึงกัดสตัน ตบผู้หญิงเหรอตบผู้หญิงเหรอ ไม่เค โอเคไปลุย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหหน้าสั่นกันเลยไปเลยดูจุดต่อไปจุด C นี่เฮ้ย อันนี้โอ้ สุดยอดเลยค่ะสวยงามมากนี่แหละคู่หู นี่แหละทีมเวิร์ก ทำงานเป็นทีมว่ะเอาว่ะหวดจนยับหน้าที่ของเราคือการหวดเฮ้ยมึงเกิดเร็วเกินมันนี่ไม่ต้องเกิดไม่ต้องอันแน่อุ้ยโอ้โหกลางหลังถึงกับคันหลังเลยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยใครยิงอะไรมา missile ว่ะอันแน่คิดว่ากลัวอย่างนั้นเหรอ ไม่ขนาดมือหรอกหวดซ้ำ
Dr. Forson, don't do anything until we've fully distracted AIM.
เหลืออีก 2 จุดเหรอเอ้านู่นมี3 จุด ได้ดิเฮ้ย
Warming up the engines.
ชวับ เฮ้ยระเบิดว่ะ มันระเบิดโอ้โหระเบิดกันรัวนี่หวดย้ำหวดย้ำกันไปหวดย้ำกันไปอย่าเตะเตะเตะชาร์จ โอ้โห ปล่อยพลาสมา ม่านพลังไงล่ะ อยู่ไหนอะอันนี้เหรอจุดหนึ่งโอเคเดี๋ยวจุด A จุด B มาจุด A ก่อนเลยฮะจังหวะนี้ฮะวับ โอ้โห หวดหวดหวดใส่ทุกอย่างที่มีใส่ทุกอย่างที่มีหวดจนยับ ชาร์จ ปล่อยหมดปล่อยหมดปล่อยหมดเฮ้ยช่วยด้วยทุกคนทุกคนให้กูสู้คนเดียวเลยมึงต้องมานี่มึงต้องมาช่วยกูด้วยสิโอ้ยเอ้ยอะไรอะ เฮ้ยโอ้โหกระเด็นเลย จัดให้ เอ้ย ปืนไฟฟ้าแล้วก็นี่หายตัวหายตัวกันไปหายตัวกันไปเอาดิเอาดิเอาดิงงงงสิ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 หายไปไหนหายไปไหนเอาสิถึงก็อึ้งเลยทีเดียวเชียวตีใครน่ะฮันแน่เอาชิบหายแล้วหมดแล้วหมดมุกแล้วทุกคนอุ้ยเอาสิเอาสิเอาสิ
Wait for my signal, Doctor.
เดี๋ยวไป ตีตัวใหญ่จะตีตัวใหญ่ มาตีเล็กทำไม
Please hurry. They're gonna find us any second.
โอเคสวยงาม ยิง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 เวล10แล้วจังหวะนี้เช็คของนี่
I just know it.
high caliber shot เอาว่าเป็นการชาร์จและยิง อย่างหนักหน่วงว่ะเอาว่ะลองเลยลองเลยจังหวะนี้ปั๊บเอ้ยอ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนต้องเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนโหมดวับ นี่ high caliber เดี๋ยวก่อน ป้าบชาร์จมันชาร์จไหมต้องชาร์จไหมแล้วยิงอ๋อเป็นกระสุนปืนใหญ่เหรอโอเค แล้วประเด็นคือไม่มีให้ลองแล้ว อันนี้จัดการเรียบร้อยเหลือจุดหนึ่งอยู่ไหนนะ นี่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  เหลือจะเชื่อเอาแล้วเกาะทำไมเนี่ยนาตาชามานี่ <laughs> อะไรเนี่ยโอเค หัวต่อย้ำๆรัวหัวต่อรัว หัวกันเมามันมากมึงหวดเลยแล้วเมื่อกี้เอาดิเอาดิลุยแนทลุยแนทตบแบล็ควิโดว์ตบ ขึ้นชื่อแบล็ควิโดว์โหดอยู่แล้วไงล่ะ
Power's out.
หมดอย่างนั้นเหรอเอาละเรียบร้อยแล้วถึงเวลาไปลุย
Forson, wait another 30 seconds before you take off.
We're getting the hell out of here.
ต้องมาจากที่นี่ แล้วไปลุย
Forson, are you clear?
เฮ้ยเจ้า ประตูเปิดแล้ว
They're not responding.
ถึงเวลาลุย
Get topside.
เอ๊ะมันใช่ทางนี้ไหมเนี่ย ถูกทางใช่ไหมเนี่ยเออถูกทางแล้วโอ้โหร้อนอีกแก
We're going down.
โอเคไปกันเร็วๆ
Brace for emergency landing.
ด่วนเลยด่วนเลยเดี๋ยวทางไหนเนี่ยข้างนอก locate AIM ไปเลยไปพื้นที่ AIM อุ้ย
2 clicks out.
วับ
AIM units are converging on the projected crash site.
ปัง บึ้มบั่มไหม ปังสวยงามโหเป็นกระสุนแบบปืนใหญ่อะไรอะตัวสีทอง
Okay. Take a breather, kids.
เฮ้ย ตัวสีทองคืออะไรอะ เฮ้ยตามไปเหรอ เดี๋ยวก่อนไปไหนอะ นี่ ไอตัวทองน่าจะของดีว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนน่าจะของดีไม่เคยเห็นนะเนี่ย เฮ้ย
Keep your heads down.
ยิง
I'm on my way.
ยิง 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 ยิงมัน ยิงมันเอาให้ล้มเอาให้ล้มเอาให้ล้มเร็วเลยด่วนๆเลยด่วนๆเลยล้ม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 ใส่ทุกอย่างที่มีอะไม่เคยเห็นด้วยตัวนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยมันอาจจะให้ของดีเราก็ได้นะ หวด ulti เลยกูใช้ ulti เลยไงล่ะความแบบโลภจัด เฮ้ยอ๋อมันให้ตามอยู่แล้วนี่ไงไปลูกลูกนี่นี่นี่หวดรัวหวดหวดรัว
Knight in high-tech armor is here.
มันแน่ จะไปไหนได้ armor ขนของหนีแล้วขโมยของเข้ามาใช่ไหม หวดอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปไหนแล้วเดี๋ยวยิงเก่งเกิน ยิงเก่งเหรอยิงเก่งเหรอยิงเก่งเหรอ ปัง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  แม่งปืนนี้ดูแรงกว่าอีกเดี๋ยว มึงก็ไปเก่งเกิน สวยมากกัปตัน very good โอ้โหของดีของดีของดีโอ้ ขอบคุณครับอุ้ยไม่ขอบคุณค่าสิเป็นนาตาชาอยู่ อย่าเข้ามานะคะฉันทืบกระทืบจริงๆนะคะอย่า เดี๋ยวอย่าพึ่งโอ้โหเหลือจะเชื่อไปไหนต่ออ่ะเฮ้ยตัวใหญ่อยากได้ตัวใหญ่ลูก พอลองของใหญ่หน่อย โอ้โหกันถึงก็หมอบถึงก็หมอบยิงซับ ซับโอ้โห1,700ก็แรงอยู่เนี่ยโอ้แต่มันก็ยิงกูแรงเหมือนกันเดี๋ยวก่อน ชาร์จเลยไปเลยหายาหายาโอ้โหเลเซอร์มาแบบ เลเซอร์ทุยเลเซอร์มาแบบไม่หยุดว่ะเอาว่ะจังหวะนี้ฮะยิง ยิง ยิงอย่าเล็งกูแล้วกัน มันหันมาแล้วมันหันมาแล้ว มันหันมาแล้วไอ้เอ้ยเดี๋ยวน็อกอย่างนั้นเหรอ โอ้โหโดนเพื่อนแยก finisher จัดการเอง นี่โดดแล้วก็ทุบโอ้โหอยู่ไหนวะกูกระโดดลงมาแล้วก็โอ้โห combo คำใจ ไปในที่สุดยอดจัดเก็บของก่อนโอเค
Is it over?
ประเด็นคือมันไม่มียาแล้วเหรอเฮ้ย ถังเขียวไปไหนอะเฮ้ย นี่เนี่ยใครยิงมาวะโอ้โห ได้ ไม่โดนเลยเดี๋ยวก่อน โอเค เหลือจะเชื่อยิงเก่งนักนะ ยิงเก่งนักนะเดี๋ยวก่อน เพื่ออะไรเนี่ยไปลูก โอ้ เราต้องไปพื้นที่ของเอมก่อนปึ๊บ นี่แน่มาแล้วอันแน่ ไม่แดก หรอกจังหวะนี้
Enemy units have reached the crash site.
ปัง อุ้ยแรงเอาเรื่องว่ะเอาว่ะแต่อันนี้มันบางอยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ยไอ้ปืนเนี้ย
The dropship should have a weapons locker.
จ้าเอ๋ อุ้ย
Use it.
ชุดหลบก่อนเลเซอร์เห
Good call.
รอ
At least they'll have guns.
เดี๋ยวไอ้เราก็อยากยิงไอ้เราก็อยากอุ้ยตรงไหนอีกอะนี่ โอเคสุดยอดท็อกไอ ดีงาม
Incoming!
ทำลายไม่ได้ด้วยเอาว่ะไปแล้วอู้ มาช่วยแล้ว
All over them.
มาช่วยทำลายนะ โอ้โห เอาละปกป้องพวกนี้ เอาไม่อยู่ไอ้ปืนใหญ่เอา เช้าอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวหลบก่อน จัดให้
See me?
ดูว่าเอางงงงดิงงดิ ยิงนี่ช็อตปืนชาร์จสายฟ้าตามไปไหนวิ่งไปไหน เดี๋ยวก่อนอยู่เฉยดิ อันแน่นี่ต่อย ทุบหัวสั่นไป จังหวะนี้ ไงต่อวะตัวไหนกะตัวโล่เหรอพี่แน่นพี่แน่นพี่แน่นโล่เหรอพี่แน่นโล่ทุยพี่แน่นโล่เหรอเอาดิหวดยับเดี๋ยวก่อนนี่ทุบ ซับเข้าไปหนึ่งที ไปที่โคตรมันจังหวะนี้อันแน่มา ไม่ไหวละไฮคาลิเบอร์ต้องลองแล้วล่ะ จ๊ะเอ๋ปังแตก ควรจะใช้นานละ นั่นแน่ปังปัง เฮ้ยปังโอ้ยหลบหลบหลบ ปังสวยงามมันไม่ตายทีเดียวดีกว่ามันเหลือเลือดนิดนึง เหลือทำ หนีเหรอสวยงามสุดยอดมากโอ๊ย อะไรเนี่ย อะไร อะไรเดี๋ยวก่อนมานี่แล้วกูขึ้นไปทำไม <laughs> นี่เป็นไงล่ะ finisher แบบท่าเอียงเอียงแบบสุดยอด กัปตันต้อง ทุบมันหน่อยแล้ว เฮ้ย นี่แน่ dropkick ไปหนึ่งทีอยู่ไหนจ้าหมดจังเนี่ย โอ้โหเหลือเชื่อ โอเค ยังมีอีกเหรอ จัดการเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราต้องไป ทำร้าย เดี๋ยว นี่มึงลืมแล้วมึงต้องปกป้องเขาดีกว่า โอ้โห เฮ้ยมึงทำไมหลายนักอะหลายนักอะฮะเดี๋ยวสนามพลังหน่อย หวด หลมไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก นอนนอนมึงนอนอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็หวดไป ไปไหนอีกสองตัวไปไหนเฮ้ยพวกเขาจะตายแล้วเดี๋ยวก่อนเฮ้ยทำร้ายเพื่อนกูเหรอทำร้ายคนในทีมเหรอ เฮ้ย ปัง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 เฮ้ยมันจะตายแล้วอย่าเพิ่ง มึงจัดการคนมีทางสู้มึงเลือกกูสิมึง เลือกกูสิเฮ้ย
They're jamming my scanners.
เฮ้ยชิบหายแล้ว โดนไปหนึ่งคนโอ้โหเราช่วยไม่ได้คนนึง เหลือเชื่อเลยว่ะ มานี่ดิมานี่ อุ้ยเดี๋ยวหลบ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 ไอ้ท่านี้เหลือเชื่อเลยกันอะไรไม่ได้เลย มานี่ พุ่งไปหาเองแล้วก็ล้ม ตรงไหนอีกอะปัง ปัง โอ้โหไอ้ตัวใหญ่ไอ้เบิ้มเหรอ เปิดโล่เหรอ เฮ้ยฮิวงั้นเหรอ หวด โอ้โหถึงก็ล้ม
That didn't quite go as we planned.
It never does.
เรียบร้อยใช่ไหม
Now, Jarvis, did my payment come in?
เอาซะหอบเลย
A sizable transfer has just arrived.
งงหมดแล้วตอนนี้อะไรเป็นอะไรแต่ mission ก็ complete ว่ะเอาว่ะ <laughs> เน้นเกมจบเน้น mission complete พอโอเค เอาละครับผมวันนี้ก็กลับมากับตัวละครนาตาชา โรมานอฟนะฮะหรือก็คือBlack Widow นั่นเองนะครับผม แล้วก็มากับชุดใหม่ของเธอนะฮะซึ่งชุดนี้ก็คือได้มาจากเกม Marvel Avengers นี่แหละครับในโหมดเนื้อเรื่องนะฮะ ดูเท่ไปเลยเนาะดูแบบทันสมัยดู cool แบบไฮเทคจัดๆอ่ะเอาว่ะ เหมือนกัปตันมาเวลเลยอ่ะเนาะ แนทหรือนาตาชาเราก็จะได้มีชุดแบบเท่ๆอย่างนี้บ้างนะครับผม เอาล่ะสนุกกันหรือเปล่าครับผมถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะเอาล่ะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ